ภาพรู้ เขียนพิษขี้แล้ว สายตาข่อยสั่นเลยเดี๋ยวนี้ คือจึงภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้วแต่ก็จำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด อยู่ในความทรงจำหรือว่าแค่ฝันไปทั้งหัวใจบอกเคยเสียเรื่องแบบนี้เลย คนคนหนึ่งที่เพิ่งเคยเจอกัน แต่ว่าภาพเหล่านั้นตามเข้ามาหลอกหลอนให้ใจคิดถึงไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ได้อ้อนวอนเรียกร้องขอจากใคร สิ่งที่แนมบ่เห็น เคยปิดใจแล้วยอมรับมาสวัสดีแม่หนึ่งครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างก็แปรผัน จากมือนี้หอดมือนั้นสิบ่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้าย ต่อจากนี้สิคอยดูแลเจ้าให้ดีๆบ่ให้ผู้ใดเข้ามากำกลายในชีวิตเจ้า ทั้งที่ใจบ่เชื่อว่าความฮักนั้นมีจริงอยู่บ่ แต่ก็งงชีวิตเจ้าของเป็นหยังต้องมาดูแลคนคนหนึ่งที่เฮาบ่เคยรู้จักแต่ฮักไปเบิดทั้งใจหรือย้อนว่าเวรว่ากรรมอันใด เฮ็ดให้เฮาพ้อกัน พี่ๆทุกคนรู้ไหมว่าทำไมนุกถึงร้องเพลงของ พี่ก้องห้วยไร่ เพลงแรกที่ไลฟ์สดในวันนี้ ก็ เดี๋ยวนุกขอฝากเลยก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้นะครับ ขอบคุณพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับ ก็ ล่าสุดนะครับนุกก็จะได้ ไปเล่น เอ็ม วี เพลงของพี่ก้องนะครับผลงานเพลงผูกกรรมอ่า ผูกกรรมนะครับพี่ก้องให้ไปร่วมแสดง เอ็ม วี อ่า ก็ฝากด้วยนะครับลอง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  search ลอง search เข้าไปลองลอง search เข้าไปในใน YouTube นะผูกกรรมพี่ก้องแกร้องไกด์ไว้อยู่นะครับก็เป็นเป็นเพลงคล้ายๆคล้ายๆนาคีนี่แหละนะครับ ถามไอ้ก้องไอ้ก้องครับผมจะได้เล่นเป็นยังนี่ มาเล่นเป็นอันพญานาคให้อายนะเด้อไอ้ก้องมา ก็ดีดีใจมากนะครับดีใจมากดีใจมากก็ขอบคุณขอบคุณพี่ก้องมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ผลักดันนุกมาจนถึงวันนี้ รอรอดูด้วยนะรอดูด้วยนะ อยากให้ทุกคนรอดูนะครับผม ผลงานเพลงผูกกรรมนะ ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อ คุยกับพี่ก้องอยู่ แต่ชีวิต เป็นยังต้องมาดูแล รอชมนะครับ จริงๆนึกว่าจะยังไม่บอกนะจริงๆนึกว่านุกจะไปถ่ายถ่ายก่อนแล้วก็รอแล้วก็ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ให้แซกอ่าไปไปไปตามถ่ายเบื้องหลังไง แต่มันมันดีใจไงทุกคนคือ จริงๆอ่ะก็เบิ้ลปทุมราชแหละที่เป็น My Idol นุกแต่ว่าเบิ้ลกับพี่ก้องเขามาพร้อมกันแล้วแบบเป็นเป็นเป็น My Idol ของของเพลงของเพลงในในในยุคลูกทุ่งอินดี้ไงทั้งสองคนคือมาด้วยกันเลยแล้วพี่ก้องนุกนุกเอ่อ นุกชื่นชมพี่ก้องมากเลยนะตอนนั้นคือพี่ก้องแกเป็นคนที่เก่งมาก ไม่ว่าจะร้องเพลงแต่งเพลงแล้วก็ เอ่อคำพูดอะไรประมาณเนี้ยนุกนุกชอบมากเลยครับแล้วก็พี่ก้องก็เป็น My Idol ของพี่แก๊ปด้วยนะ พี่ก้องเป็น My Idol ของพี่แก๊ปด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมนุกดีใจมากเลยนะครับขอบคุณพี่ก้องอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่สิงห์ด้วยที่ให้โอกาสน้องชายคนนี้แล้วก็ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่ผลักดันนุกมาจนวันนี้ ได้ไปแสดง เอ็ม วี ให้กับพี่ก้องด้วยนะครับผมก็ดีใจดีใจดีใจมากดีใจมาก เอ่อ หาเพลงก่อน คือจึงเกวียนบ่มี ไม่คำ นางำลงใส่ขี้ดิน ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ปราณีนะครับฝากด้วยนะครับบทปราณีดีมากนะฮะ ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย ขอบคุณครับภูมิใจในตัวนุกนะดังๆปังๆนะขอบคุณครับ อ้าวสวัสดี สวัสดีเพื่อนรักครับผมกฤษดามาศรีนะครับ เป็นเพื่อนคนที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่มัธยมเลย แล้วก็ตอนเรียนมหาลัยกับอยู่ห้องข้างกันพร้อมนะครับผมตอนนี้เขาได้เป็นทหารแล้วนะเขาจับได้ใบแดงครับทุกคน เอ้ยเออพ่อแม่แม่เขาสมัครไปเป็นทหารครับอ๋อสวัสดีเพื่อนคิดถึงเด้อ ทำฝัน หลายๆอย่างแล้วนะคนเก่ง ครับ ก็ความฝันนุกมันจะเกิดขึ้นได้ มันมันมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า ไม่มีพี่ๆนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆที่ผลักดันนุกมาจนถึงในในวันนี้นะครับ มาจนผลักดันนุกมาจนถึงในวัน มาผลักดันนุกมาจนถึงในวันนี้แล้วทำให้ผู้ใหญ่หลายๆหลายๆท่านหลายๆคนอย่างพี่ก้องอย่างพี่พี่สิงห์หรือว่าเบิ้ลหรือว่าหลายๆคนได้ได้เห็นว่าอ่ะนุกคนนี้ก็มีก็ก็ก็ทำเป็นนะก็ทำได้นะมีศักยภาพเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้พี่เขาก็เลย ให้โอกาสที่จะได้แสดง เอ็ม วี นะครับก็ก็ดีใจดีใจครับ แต่นุกนุกได้แสดงปานีแล้วก็ของพี่ก้องแล้วก็ ไม่ใช่ว่าแค่นุกแสดงนะปลายๆก็จะมีหนังนะครับหนึ่งเรื่องนะครับปลายๆก็จะมีหนังเช่นกันนะครับ ก็ฝากฝากรอดูด้วยว่าอีกอีกเยอะแยะเลยที่จะผลิตออกมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปลาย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 ก็จะมีหนังใหญ่หนึ่งเรื่อง แล้วก็พวกแก๊งหำหวานแกปเปอร์ออฟแจ็คทุกคนก็จะมีจะมีเป็นเป็นเป็นอ่า น่าจะเป็นซิทคอมเป็นเป็นกึ่งหนังกึ่งซิทคอมครับ ก็ฝากด้วยฝากด้วยนะครับผม